สวัสดีครับพี่น้องพี่เต๋อพามากินข้าวแลงนำกันนะครับนะ ให้ลูก skinhead <laughs> สุดรอรอแบบลูกการ์ตูนครับอ่านะครับ มีปลาดุกย่างครับอ่าแซ่บๆน้ำกันครับแลงนี่ครับกินในพี่น้องเบิ้งบ่โดนนะครับ อ่าที่บ่ครับนี่หมกหน่อไม้ครับพี่น้อง เป็นแต่ของอีสานแซ่บๆนัวๆครับ ผักกระเดาพี่น้อง ครับ แซ่บๆนี่ ปลาแดกบองแก้วบองครับนะทุกอย่างซื้อมาเบิดครับ <laughs> บ่ได้เลยง่ายๆนะครับเพราะเลิกงานบ่มีรายแล้วครับ เดี๋ยวสองห่อครับซื้อมาสามห่อกินสองห่อกันครับกินสองห่อว่าครับ กินหลายแซ่บหลายกินหลายอ้วนหลายครับ ครับผม หมูมีแนวข้าวแต่ว่าต้องแก่ข้าวซะก่อนครับ อย่าดองจะบกแล้วนะครับเนาะ กินแซ่บๆนัวๆพี่น้องเบิ่งดูครับหาที่บ่โดนครับ ครับผม กินคำยังไง พี่น้องเบิ่ง ครับผม ให้ไล่กันนะครับปลาดุกย่างกับปลาเด็กบองครับ หมกหน่อไม้นะครับหมกหน่อไม้ก็บ่แพงครับยี่สิบบาท <laughs> หมกบักใหญ่ครับ อย่าดองจักบกกันครับ จวดจัดครับพี่น้องกินครับพี่น้อง ปลาดุกย่างตัวใหญ่ครับนะ บ่แพงครับสามสิบห้าบาทในซอยนะครับปลาดุกย่าง เป็นย่างแบบ ย่างดีเลยครับย่างอบโอ่งแล้วครับ ปลาดุกอบโอ่งครับนี่ครับ นี่ไข่ผมเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ครบ กินคำใหญ่ไปน้องเบิ่งครับ บ่โดนจะหาที่พอแล้วครับว่า กินโดนหลายพี่น้องก็อยากน้ำหิวน้ำครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะ กินซอยจุพี่น้องมึงครับ ครับ มีเวลามื้อนี้ก็กินปลาดุกย่างแล้วกันครับครับผม ครับ หมกหน่อไม้ ของแซ่บอีสานพี่น้องเอ้ยหมกกำไรแซ่บจำนั้นนี่ครับ แซ่บ บักกะเรา ผักกะเดาบ่ลวกครับกินแล้วสดแล้วครับ ครับผม รักน้ำกินแล้วสดแล้วครับครับ ปลาดุกปลาดุกไข่เต็มท้องพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยไข่เต็มท้อง ยอดของเราครับ ไข่เต็มท้องเลย แซ่บ สามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาทจวดๆบ่ต้องย่างเอง เป็นย่างให้เรียบร้อยมีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยครับครับผม ครับ หมกหน่อไม้ก็สุดยอดเลยยี่สิบบาท <laughs> หมกบักใหญ่ครับ ครับ สุดยอดครับ ผักกระดอ สามสิบบาทก็กินสองมื้อนะครับ <laughs> มันกระเดา ผู้ใดบ่มักขมก็กินไม่ได้เลยครับ สมัยเป็นเด็กน้อยผมก็กินนะครับเนี่ย เป็นอยู่หลายขึ้นมา สามห้าปีไปเริ่มกินผักกระเดาครับ ครับผมตามอายุครับนี่ครับ สุดยอดหมกหน่อไม้ เดี๋ยว ปลาแดกบองเล็กหน่อยจะกินปลาแดกบองแล้ว ครับ ปลาร้าบอง บ่จำนะคุยเอาแล้วครับนี่ครับ ฟบ เนื้อปลากระเดาครับ กินแซ่บพี่น้องเบิ้งครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ YouTube Facebook คลิปเลี้ยวคลิปสั้นคลิปยาวเห็นเบิดครับ ผ่านตัวอย่างนะครับ ผ่านสายหูสายตาพี่น้องเฮานะครับครับผม กับพี่น้องเฮาเบิ่งหลายก็ได้เกิดกับพี่น้องเฮาบ่เบิ่งก็บ่ได้เกิดเลยครับเด้อ ของหมู่นี้ครับ นี่ครับ หมกหน่อไม้แซ่บๆครับ ครับ กลับมา เปิดทุกอย่าง ครับ ใครลืมลองลอง ลูกอย่างตัวมือต้องมีไข่ด้วยครับเด้อ อย่างมีไข่ปั๊บนะ ขายดีแล้วครับ ครับผม เสียบตัวร้านนะครับปลาดุกย่างขึ้นอยู่กับผู้มักครับ ร้านนี้เฮ็ดเฮ็ดสะอาดครับ สะอาดสุกครับ ครับ หมกหน่อไม้ควับ บักกระเดาผมผมครับ ครับ ปลาดุกย่าง ครับครับผม กินในไปดองเมืองอีกจะค้ำเนาะครับเนาะหมกหน่อไม้ครับไม่ไงครับ ครับ หมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นครับ นี่ครับ ครับไม่ไงครับนี่ครับ ครับอืม ครับผม แซ่บๆจากพี่เต๋อครับหรือว่าลุงสนั่นพากินพาเที่ยวพูดด้วยกันนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่มารับชมครับอ่ามื้อนี้ครับ กินข้าวแลงพี่น้องประมาณนี้ครับเนาะครับผม สวัสดีครับผม